3 ขั้นตอนแก้ได้ทุกปัญหา อย่างแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าตัวคุณกับตัวปัญหาคือคนละตัวกัน คุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา แล้วปัญหาก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคุณ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเผชิญหน้ากับปัญหา คุณต้องรู้ตัวทันทีว่า เฮ้ย ปัญหาก็คือปัญหานะ มันไม่ใช่ตัวฉัน คุณต้องแยกตัวเองออกมา แล้วก็มองปัญหาเป็นกอง เป็นคนละกอง อย่างที่สอง ให้คุณลงมือทำอะไรก็ได้ ที่คุณคิดว่ามันจะทำให้ปัญหานั้นคลี่คลาย หรือว่านำไปสู่หนทางในการแก้ปัญหา ให้ลงมือทำมันอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดอย่าง 100% อะไรก็ได้ที่คุณคิดว่า ถ้าฉันลงมือทำอันนี้แล้ว เหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์มันน่าจะดีขึ้นมือทำเลยทันที พอคุณทำเสร็จแล้วคุณปล่อยวาง อันนี้สำคัญมาก บางคนไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เพราะว่าเอาตัวเองไปหมกมุ่นอยู่กับปัญหามากเกินไป จะมองหันมองไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหา ขั้นตอนที่ 3 เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกเหมือนกันนะคะ เมื่อคุณปล่อยวางปัญหาแล้วหน้าที่ต่อไปของคุณ ก็คือไปหาอย่างอื่นทำคุณไม่สามารถแก้ปัญหาได้โดยการเอาตัวเองมาหมกมุ่นอยู่กับปัญหา คุณจะสามารถแก้มันได้ด้วยการที่คุณหันเอาตัวเองไปทำกิจกรรมอย่างอื่น ไปอาบน้ำไปฟังเพลงหรือไปอะไรก็ได้ ที่มันจะทำให้คุณอารมณ์ดีที่มันจะยกระดับอารมณ์หรือว่าระดับความรู้สึกของคุณให้อยู่ใน vibration สูงๆ พอคุณทำมันคุณอยู่กับมันแล้วคุณ happy คุณมีความสุข เมื่อคุณหันมองย้อนกลับไปที่ตัวปัญหา คุณจะพบทางออกที่บางทีมันทำให้คุณคิดว่าเฮ้ยทำไมตอนแรกฉันคิดไม่ออกวะ หรือว่าคุณจะมองปัญหานั้นกลายเป็นเรื่องเล็ก หรือเป็นเรื่องจิ๊บจอยไปเลย หรือแม้กระทั่งปัญหานั้นอาจจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเอง โดยที่คุณไม่ต้องลงมือลงแรงทำอะไรที่มันหนัก ที่มันเหนื่อยเลย ก็ได้ เหมือนเราทำเฉพาะสิ่งที่เราทำได้ในตอนนั้น แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาล ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตัวในของคุณของความยิ่งใหญ่ในตัวคุณ ให้เขาจัดการปัญหาให้คุณ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขาถนัดอยู่แล้ว เขาอยากจะช่วยคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรู้จักใช้เขาให้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะรู้เรื่องกฎแรงดึงดูด ตอนนี้อ้อยมีอีบุ๊กชื่อว่าความลับกฎแรงดึงดูดที่กูรูไม่เคยบอกคุณสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถสอบถามไปได้ที่ inbox หรือว่า Line @phesatnokkala สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ เภสัชนอกกะลาสอนวิชา สัจธรรม สวัสดีค่ะ